สามีเราอะไปนอกใจนอกกายเราเราต้องยอมรับเรื่องหนึ่งมันมีช่องว่างในเรื่องของตัวนี้ส่วนใหญ่อะคนที่เวลาจับได้ว่าสามีนอกกายนอกใจอะบทบาทในบ้านครูขอย้ำว่าบทบาทในบ้านนะเพราะบางคนเนี่ยจะเป็นนางยักษ์เป็นผีบ้าเป็นแม่มดเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านแต่พอเวลาไปอยู่ที่ทำงานค่ะยังไงนะคะ อู้พี่เก่งจังเลยค่ะอะไรอย่างนี้แต่พอในบ้านเนี่ยเอามาทำไมนี้ไม่ทำ ขี้เกียจจังแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้คือตัวเราเนี่ยขาดเสน่ห์เนี่ยกับสามีอะมานานก่อนที่จะมีมือที่สามนะคะวันนี้เราต้องถามเราว่าก่อนหน้านี้เราเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไม่ได้ใช้เสน่ห์กับสามีมานานแล้วครูขอกล้าการันตีได้ว่าเวลาไม่มีเสน่ห์กับสามีมันมีมาก่อนที่ผู้ชายจะไปเจอมือที่สามเสียอีกเขาจะไปปรึกษาใครเขาจะไปปรึกษาเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้คนหนึ่ง สิ่งที่เขาจะไปปรึกษาเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้ที่เพื่อนสนิทคนนั้นก็ไม่ใช่เมียของตัวเองแล้วเพราะในวันนี้เมียของตัวเองเนี่ยได้วางตัวบทบาทเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรู เป็นส่วนเกินในชีวิตของเขาแม้แต่ตัวคนนอกใจเองก็ไม่เท่าทันอารมณ์ต่อตัวเขาเองเหมือนกันเขาจะมีสภาวะที่กินไม่ได้นอนไม่หลับอีกเหมือนกันผู้หญิงเราอ่ะครูย้ำเสมอว่ายังไงก็ต้องแก้ไขแบบฉลาดเพราะการแก้ไขแบบฉลาดเราจะได้ใช้สติเราจะได้ใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดเราจะถือไพ่เหนือกว่าที่สุดเราจะกลายเป็นคนที่แก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้แบบเฉียบครูไม่เคยเจอใครที่เมียหลวงด่าเยอะๆตวาดเยอะๆไปยุ่งกับมือที่สามเยอะๆแล้วจะชนะไม่มี